สวัสดีค่ะ ตุ๊กตามาชวนทำกระทงผักแบบง่ายๆกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี มะเขือเทศราชินี แตงกวา ต้นกล้วย ตะปูเข็ม และมีดคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำแตงกวามาหั่นตามแนวเฉียงนะคะ ความหนาของแตงกวาประมาณนี้เลยค่ะ เราจะทำกลีบกระทงสามชั้นนะคะ ชั้นแรก นำแตงกวามาวางบนต้นกล้วย แล้วยึดด้วยตะปูให้แน่นเลยค่ะ ติดแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะ ชั้นที่สอง นำแตงกวามาติดสับหว่างกับชั้นแรก โดยให้มีระดับต่ำกว่าชั้นแรกเล็กน้อยค่ะ ติดแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะ ชั้นที่สาม นำแตงกวามาติดสับหว่างกับชั้นที่สอง โดยให้มีระดับต่ำกว่าชั้นที่สองเล็กน้อยค่ะ ติดแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำแตงกวามาติดตรงกลางกระทงนะคะ โดยเราจะตัดจากส่วนหัวของแตงกวาค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย นำมะเขือเทศราชินีมาตกแต่งตรงกลางกระทง แล้วยึดด้วยตะปูหรือไม้แหลมให้แน่นค่ะ วิธียึดนะคะ เราจะแทงตะปูหรือไม้แหลมเข้าไปด้านข้างแนวทะแยงแบบนี้นะคะ นำมะเขือเทศลูกสุดท้ายติดกับตะปูหรือไม้แหลม แล้วปักตรงกลางกระทงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ